หรือไม่ครับท่านผู้ชมณตำหนักของพระองค์ท่าน ขวัญเมืองหรือขวัญชัยตัวปลอม
จะได้อยู่แล้วเชียว ลานะพิจารณา เป็นไร อีกไม่กี่เพลา จะได้ยัดเยียดความเป็นผัว นี่กับเป็นจลา แม่เอ้ย คนเราอยู่คนเดียวก็ต้อง เหงาอะไรใช่ไหมเล่า
เจ้าพี่ เจ้าพี่ขวัญชัยไหมคะ
อ้าวโอ้โอ้เพชรลา โอ้ยมาหาพี่หนึ่งลี่เลยเหรอมีอะไรจ๊ะเพชรลาเออ
ก็ที่เพชรรามาหาเจ้าพี่เนี่ย กลัวว่า อีกเจ็ดวันเนี่ยเจ้าพี่จะรอไม่ไหว เพชรราก็เลยมาหานะเพคะ
ว้าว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  รู้ใจจริงๆรู้ได้ไงว่าพี่จะคิดถึงใจจะขาดอยู่แล้ว
ก็เจ้าพี่อยู่คนเดียวเพชรราก็กลัวเจ้าพี่เหงา ก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อนนะเพคะ เจ้าพี
แสดงว่าเพชรลาก็เหงาเหมือนกันใช่ไหม
่ เหงาเหมือนกันเลยเพคะ แต่เจ้าพี่
จ๋า
ทำอะไรอะเพคะ
จะเตรียมสิจะเตรียมสิ
เจ้าพี่อย่ามาหน่อยสิ
ฮะทำไม
วันนี้เพชรราเจ็บคอไม่อยากตะโกนเยอะ
อะไรจ๊ะบอกมา
อยู่กันมาตั้งนานแล้วอ่ะ เพชรราเพิ่งรู้นะ ว่าเจ้าพี่ยังมีไอ้นั่นด้วยอ่ะ
ไม่มีนานแล้ว อุ้ย อยากคุยอ่ะ
มีนานแล้วเหรอไหมคะ
อืม
แล้ว ให้เพชรราดูได้ไหมอ่ะ
เอ้า ถ้าน้องหญิงอยากดูก็จัดไปเลย
เดี๋ยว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 
อะ อะไรอ่ะ พี่เป็นคน
ทำอะไรไปคะ
ยากคนง่าย
ไม่เพชรราหมายความว่าอยู่กันมาตั้งนานแล้วเพชรราเนี่ยเพิ่งรู้ ว่าเจ้าพี่เนี่ยมีคาถาแปลงร่างได้ด้วย
เออ เพชรลา รู้ได้ไงอะจ๊ะ
เพคะ โอ๊ยเพชรราได้ยินข่าวมาเฉยๆนะเพคะ เจ้าพี
ได้ มานั่นแสดงว่าเราเนี่ยก็อยากจะรู้เรื่องของผัวในอนาคตศึกษา
่ ก็ต้องศึกษาเอาไว้
มาอย่างดี
จะได้ไว้เอาใจผัวไงเพคะ
จริงๆพี่กับเมียแหละก็อยากจะบอกรู้ไหมนี่ พี่เนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้นกหนูหมูแมวสัตว์แปลกๆพี่สามารถเป็นได้หมดเลยนะพี่นี่นะมีวิชามากมายใครเนี่ยสู้พี่ไม่ได้หรอก
โอ้ จริงเหรือเพคะ
ได้นี่
เพราะงั้น
โอ้
ที่รักค่ะ
หา
ที่รักแปลงกายให้เขาดูหน่อยได้ไหมอ่ะ เขา
อืมจะแปลง
เขาอยากเห็น
จะแปลงดีไหม
นก ยักษ์อ่ะ
จะแปลงดีไหม
นะถ้าที่รักอยากได้อะไรอ่ะเขาให้หมดเลย
มีข้อแลกเปลี่ยนนะ
อยากได้อะไร
ถ้าพี่แปลงเสร็จแล้ว เพชรลาก็จะต้องเป็นเมียพี่ทันทีเลยนะ ตกลงไหม
ตกลงเลยคะ ถ้างั้น
ได้ได้ได้
การแปลงกายต้องใช้น้ำมนต์ของฉันเตรียมมาแล้ว
ฮะ แล้วรู้ได้ไงนะ ศึกษามาดี
ไปเอาน้ำมนต์แป๊บนึงนะคะ
ศึกษามาดี เฮ้ย จริงก็ไม่อยากจะแปลงหรอกแต่เพื่อนสาวเรามันรักกันนะไม่อยากได้เขาต้องทำ ฮะ
ที่รัก
จ๋า
เอานกยักษ์ตัวใหญ่ๆเลยนะ
เดี๋ยวจัดให้เลยเดี๋ยวจะจัดให้เลยแต่ว่าเพชรลานะไปอยู่ไกลๆหน่อยนะจ๊ะ
อ๋อ
เพราะว่าพี่ต้องใช้สมาธิในการที่จะต้องใช้คาถาไปอยู่นู่นเลยอยู่ไกลๆเพราะพี่ต้องท่องคาถา
ได้ค่ะ
ไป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 
ที่รักเร็วๆนะ
ตั้งใจดูนะแล้วอย่าลืมนะขันน้ำมนต์เนี้ยนะมันสำคัญกับพี่มากถ้าหากว่าเจ้าดูเสร็จสิ้นแล้วเพลิดเพลินจำเริญใจเรียบร้อยแล้วเจ้าก็เอาขันน้ำมนต์ลดร่างพี่พี่ก็จะได้กลับมาเป็นคนแล้วก็จะยัดเยียดความเป็นผัวให้เธอ
ไม่ต้องห่วงเลยเบคะ
เออ อืม
มีเมียแน่ไม่ต้องกลัว มีเป็นนกแล้วนะ